พี่ หนูท้อง
กี่เดือนแล้วเนี่ย
จะเข้าหกเดือนแล้ว
ฮะ แล้วไปทำท่าไหนอะ
ก็ ทำจนท้องอะพี่
แล้วใครเป็นพ่อเด็กอะ
ทำไมพี่พูดอย่างนี้อะ
เอ้า
ก็หนูบอกว่าหนูท้อง
คือพี่รู้แล้วแต่ว่า น้องจะมาพูดอะไรตรงนี้อะ
หนูท้องหกเดือนแล้ว
เข้าใจแต่ว่าพี่ว่าไปไปหาที่เงียบๆคุยกันดีกว่าไหมอะที่นี่คนมันเยอะอะ
มันจะหาทำไมพี่ที่เนี่ยเหมาะที่สุดแล้ว
ไม่ใช่พี่พี่
หนูท้องไงพี่
เข้าใจอะเป็นน้องท้องแล้วใจพี่ทำไงอะ
ก็แค่ลุกขึ้นคือท้องถ้ายืนอีกนิดนึงเนี่ยสถานีหน้าก็คลอดแล้วมั้งมึงแค่ลุกลุกลุกขึ้น เออพูดไปเรื่อยจะพาไปไหนจะคุยที่ไหน
อ๋อคือน้องท้อง
เออ เออพูดไปเรื่อยจะพาไปไหนจะคุยที่ไหน